ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมีตัวเลขโชคลาภของเอ่ยเขียวนะคะ
475 เด่น
ซึ่งเป็นความฝันของเอ่ยเขียวนะคะท่านผู้ชม
ประจำงวดที่ 16 กันยายน 2564
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีแห้งแห้งนะคะแอดมินก็เลยบอกว่าเอ่ยเขียวเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแน่นะคะ เพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะเพิ่นมั่นใจแห้งนะคะอยากเว้าให้เจ๊ตังกับ แฟนคลับแฟนช่องฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มานะคะเป็นตัวเลขความฝันจะเข้าหรือบ่เข้ากะ
ฝันสี่คืนซ้อน
อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะ
ก็หมายถึงงวดติดๆ
ใช้สตินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นเพียงความฝันนะคะ ที่เอ๋ยเขียวได้เล่า ผ่านทางช่องเจ๊ตังค์คนผู้ไทยให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ ไปรับชมรับฟังนำกันนะคะ ค่ะ
ไปสองเทื่อพุ่นเด้อเมื่อวานนี้ แต่ว่าข้อยก็ไป
ไปสองรอบได้หลายอยู่บ่
ข้อยก็ได้ว่าโอ้ขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภลูกหลานให้เด้อว่าซั่นเนาะแต่ว่าบ่คิดว่าอั่นสิฝันได้เลขดอก
ค่ะ บ่คิดว่าสิฝันได้เลข
แม่นแต่ว่าอั่น คันว่านอนหลายฝันหลายก็แต่เก่าบ่ค่อยฝันเดะว่ามีคนมาเขียนเลขให้เดะเนาะ
ค่ะ
คันสมมุติว่าเราฝันนี่ก็ได้มาคิดเบิ่งหั้นนะ
ส่วนมากก็ตีความฝันแม่นบ่
แม่นส่วนมากเราก็ตี
อันนี้เพิ่นมาเขียนให้บ่
อันนี้เขียนให้ข้อยเลยเดะ
ครับ
เพราะว่าข้อยก็เลยว่าโอ๊ย ก็เลยอั่นสิไปบอกน้าก่อนนะว่าน้าคุณพาไปแหมให้เพิ่นซื้อเลขอันถูกเพิ่นพาไปทำบุญว่าซั้นว่าเจ้าของคิดว่าเดะนี่
ค่ะ อ๋อ
เอ๊ะสมุดกับปากกาอยู่ไส
นี่ไปฝันอยู่ไสฝันอยู่บ้านเฮานี่บ่
ฝันนี่แต่ว่าข้อยมาเรือนข้อยก็ฝันดีดีเดะเห็น
อืม
ค่ะ
บ่งวดว่างหั้นฝันว่าอั่น75เด้อั่น57เด้มันก็หาใส่เอาสามตัวเลขมันปิดข้อยก็เลยบ่ไปซื้อเลย ซื้อเลขถูกอยู่ข้อยก็บ่ได้เงินเทิงอั่นซื้อ75
โอ้
57ข้อยก็ลงตาราง
งวดบางยานี่แมันบ่
<laughs> เออ ลงตารางน่าเหลียวมาคือบ่คูณ
ถือเพิ่นบ่เอาบนเนาะเจ้าก็บ่เอาบนเนาะ
อืม ซื้อที่แม่นข้อยบ่เอาบนข้อยมั่นใจว่ามันต้องอยู่ล่างล่ะว่าซั้นว่าหั้น
เพราะความมั่นใจสูงแม่นบ่
อืมว่ามั่นใจล่างเดะ
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเห็นบ่ล่ะเขาบอกแล้ว
ทั้งกลับพร้อมเดะ75 57นี่ข้อยกลับเลยเดะ
กลับอยู่แต่มันบ่อันขึ้นบน
อืมบ่ได้คูณข้อยมั่นใจเลข57นี่บักคักข้อยมักคักแต่ว่าหั้น
ค่ะ
ฝันได้นี่บ่เขียว
เออบัดทีนี้งวดนี้ข้อยมักเลข83นะ
อืม
483
จกปากกาให้เรา
แล้วก็
จกปากกาให้เรา
อันนั้นว่าจกเอาเอง
จกเอาก็ได้นี่เนาะเขียนให้เบิ่งซื่อๆ
โอ้เอาสี
มาบ่
ดอกว่า
ค่ะ
ในความฝันเพิ่น
น้ำเงินก็ได้อ๋อสีนั่นก็ได้
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเนาะจั่งวงกลมสีแดงเอาก็ได้ แต่ว่าอั่นน่ะรันเพิ่นถามฝันนี่เลขมันแม่นบ่วะ
อืม
แต่ว่าอีก2-3มื้อข้อยก็ฝันอยู่แต่ว่าข้อยจำบ่ได้
ค่ะ
โอ้กูฝันเห็นเลขคือจำบ่ได้เนาะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนบ่เขียว
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่ยังว่าไปเก็บเห็ดกลับมา
อ๋อฝันใหม่อยู่เนาะ
เออ แต่ว่าบัดทีนี้อั่นเลขสามตัวนั่น สิ
เป็นคนจังไหนมาเขียนให้เขียว
แต่ว่าในความฝันข้อยเป็นผู้ชายเดะ
มาหาเจ้านะ
ครับ
เออ
มาบอกนะ
มาเขียนเลขให้นี่ล่ะ
มาเขียนให้เลย
เขียนให้เลยเดะแต่ว่านอนมื้อนี้ไปนั่งคิดอยู่กูสิทื่นมันตัวนี้ <laughs> แต่เก่าบัดทื่นเลขฝันมันมาออกเลขอันนั้นเด้บัดทีนี้
มัก
เลขสูตร
เลขสูตร05ฮอดก็บ่ได้
เอาอันนี้ก็บ่แน่นอนเด้อท่านผู้ชมฝันก็เล่าสู่กันฟังซื่อๆ
เนาะบ่แน่นอนเด้เนาะ แต่ว่าข้อยเคยแบบว่าคันเลาะๆยายข้าวสากข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังว่าข้อยสิฝัน อันเขาประดับดินแหมซุเทื่อเนาะสิเว้าให้ฟังว่าข้อยสิฝันนะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อยเลยสิเขียนเลขให้เบิ่งก่อนที่แต่ว่าเพิ่นเขียนจั่งซี้เดะให้
เลขอันนี้คือเลขหยังเอ่ย
เลขฝันเมื่อคืนนี่ล่ะไปเก็บเห็ดมานี่เพิ่นเขียนให้จั่งซี้เดะ
อ๋อเลข ไปเก็บเห็ดมาผัดฝัน
ไปเก็บเห็ดมาเลขงามงามสิเว้าให้ฟังเด้อแต่ว่าข้อยเสี่ยงเลข นี่แล้วเพิ่นก็ขีดจั่งซี้เดะบัดทีนี้ขีดแบบนี้พร้อมในความฝันนี่
อืมเพิ่นขีดเส้นใต้ให้พร้อม
นี่ขีดแบบนี้ ขีดเส้นใต้จั่งซี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย
อ๋อแสดงว่า
เนี่ย ขีดแบบนี้ล่ะคือจั่งในฝันนี่ล่ะ
อ้าวคือคักแท้
มันเพิ่นให้สามตัวบนสองตัวล่างบ่
อันแม่น คือเพิ่นขีดกันแบบนี้แหม
ครับ
แต่ว่าข้อยก็ได้มาคิดเบิ่งอยู่อันวงไว้ให้มันออกก่อน
<laughs> วงไว้เอาปากกาแดงไว้มาคัน
วงไว้ให้ออกก่อน วงปากกาแดงไว้ให้มันออกเพราะว่า ล้อมไว้กัน
693
เออ
ค่ะ
ละจะว่าอันมันสิเป็นไดฝัน
สองตัวเป็น 52
นี่ล่ะคือในความฝันสิขีดแบบนี้เลยเด้
ครับ
ขีดแบบว่าเส้นใต้แบบนี้จั่งซี้เลยื
อ ม
ค่ะ
บัดนี้ยายลั่นอันได้ถามหันก็เลยว่าข้อยบ่บอกเจ้าดอกโอ๊ยว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> อันเพิ่นถามความฝัน
โอ้เพิ่นเขียนให้คักเด้ออันนี้เนาะ
นี่ล่ะเขียนให้จั่งซี้เลย
ในฝันนะ
ในฝันเลย
โอ
เพราะว่าคันอัน
้
แต่ว่าเลขสามตัวนี่จำได้คักเลยล่ะจำ 93นี่93นี่ได้คักเลยวันเด้
อืม
ครับ
ในความฝัน
ค่ะ
ฝันเพราะว่าข้อยสิตั้งนาฬิกาตี 3:30เด้เขาเจ้าสิไปเก็บเห็ดข้อยสิไปเก็บเห็ดนำเขาเจ้า แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ข้อยบ่ไปมื้อเช้านี้ อันนี้เสียงนาฬิกามันได้ดังขึ้น
อืม
ก็เลยหูเมียขึ้นอุ๊ยฝันได้เลขตัวนี่วะได้ขึ้นมาเขียนใส่สมุดไว้แหม
ค่ะ ค่ะ
ย้านลืมบ่
เขียนวงไว้พร้อมแหม
เจ้าก็ได้เจ้าก็เขียนอย่า
บ่ให้มันออก
ย้านลืม
ลืม
บ่ให้ว่าแบบออกมานั่นได้คือล้อมไว้บ่ให้มันออก
<laughs>
ล็อกไว้แล้วล้อมไว้แล้ว
นอกอันนี้ ขอล้อมไว้แต่เมื่อคืนนี้
693กับ 52
แสดงว่าเพิ่นให้อันนั้นเนาะนี่เนาะให้สามตัวบนสองตัวล่างอันนี้เนาะเพิ่นเขียนแบบนี้เนาะ
อันแต่ว่าในความฝันขีดแบบนี้ล่ะ ขีดอันขีดจั่งซี้เลยเด้นี่ก็ขีดคือจั่งข้อยเฮ็ดจั่งซี้
ครับครับ ขีดเส้นใต้ไว้ 693ก็ขีดเส้นใต้มา
ขีดเส้น
แม่น
เขียน52สิบ่
แต่ว่าเลข93นี่สิจำได้บักคักเลยในความฝันอะ
ขีดเส้นใต้ไว้เนาะ ค่ะ
ครับ
คือมันสิชัดก่อนแต่ว่าที่แรกกัน693แล้วแต่ว่าเพิ่นทันละขีดอยู่
ครับ
บัดนี้กันมาขีดจั่งซี้ขีดแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้
52
อันเขียนให้เขามาเบิ่งป๊าดเลขคืองามแท้ว่าซั่น แล้วก็บ่ได้คิดอิหยังดอกแล้วก็ โทรศัพท์มันดังข้อยสิไปเก็บเห็ดตี 4
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้มาเขียนไว้แต่เมื่อคืน ข้อยย้านข้อยลืม
ค่ะ
ไอ้เขียวนี่แสดงว่าเห็นเพิ่นเขียนให้เลยนี่นะ
แม่นเขียนนี่แบบนี้แล้วเขียนแล้วก็ขีดแบบนี้พร้อมนี่
เจ้านั่งเพิ่นเคยเขียนนี่บ่
จะ คือความหมายนี่ในความหมายเพิ่นสิเพียงกระดาษมาจั่งซี้ล่ะฝันเนาะแต่ว่าอั่น
ในความฝันน่ะนะ ครับ
ค่ะ
ปากกาสีปากกานี่มันสิออกคันข้อยฝันสีแดงมันบ่ค่อยออกเดะ
ครับ
ในเส้นข้อย
สีหยังเพิ่นเขียน
เส้นข้อยต้องปากกาสี สีหมึกๆพอลางๆนี่แหมปากกาเขาเจ้าข้อยคิดว่าเนาะ
ครับ
อ๋อจะคือประกาศสมัยเก่าบ่ฮึมันสีแบบ
ครับ
เป็นคือจั่งอันขี้ถ่านไฟนี่
มันบ่ชัดคัก
บ่ชัดแต่ว่าเลข93นี่มันจะชัดบักคัก
โอ
แต่ว่าเลขห้าพอแต่เขียนจั่งซี้ล่ะเขียนจั่งซี้ล่ะเขียนแต่ว่าเลข93นี่ที่แรกข้อยเห็น93นี่ชัดเลยเดะข้างหน้าบ่ทันเห็น
้ ค่ะ
ครับ
ในความฝันนั่น
ครับ
บัดทีนี้
อืม
ข้างหน้าบ่ทันเห็น
อืม
คือสิเป็นเลข4คือเลข9เนาะว่าซั่นว่าในเจ้าของเบิ่งเดะนี่
คิด
ว่าในความ
ค่ะ
ในใจ <chuckles>
ฝันนั่นบ่ในฝันนั่น บัดนี้เลข693มันได้ขึ้นมาแล้วมันแต่ว่ามาเห็นเพิ่นขีดจั่งซี้ล่ะขีดผ่าคือข้อยเฮ็ดนี่ล่ะมาเฮ็ดจั่งซี้ข้างล่าง
ค่ะ อื
ข้อยคิดว่าเพิ่นก็ต้องให้ทั้งสองทั้งสามตัวเนาะ
ม
คันบ่ฝันก็เว้าบ่เป็นเดะเนาะเว้าถึงว่าเนาะ
เพิ่นนั่น
อันนี้เว้าไปตามความฝันเนาะเอ้ยเนาะ
ครับ
เฮาฝันแบบนี้เฮาก็ว่าแบบนี้เนาะ
ไอ้เขียววิเคราะห์ว่าจั่งใดเพิ่นสิให้สามตัวบนสองตัวล่างบ่แบบ
แม่น แต่ว่ามื้อนี้ข้อยไปนาข้อยก็คิดขี่รถมายังคิดเนาะคิดนำเลขตัวนี้แหม
คิดว่าจั่งใดเอ่ยบัดนี้
คิดว่าอั่นเจ้าของก็เคยเสี่ยงเลข83เลขข้อยมักกันบ่มันก็ให้กูซื้อขึ้นซื้อลงบ่ข้อยว่า
83เป็น93บ่
เทิงฝันมื้อแรกว่าเขาปล่อยงูมาหกมันสิว่าอั่นก็ได้นี่ล่ะก็ได้มาฝันจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็ไปเก็บเห็ดมาคืนเมื่อวานนี้เทิงภูแหมข้อยก็ไปขอโชคขอลาภอยู่เดะล่ะ
อืม ขอโชคขอลาภอยู่ไสไปเก็บเห็ด
ว่าอยู่เทิงภูพู้นล่ะเนาะ
อยู่ภูขออยู่ภู
<laughs> ข้อยไปกราบพระอยู่เทิงกลางภูพู้น
ขออยู่ภู โอ้พระที่จะเว้าว่าเห็นอยู่ผู้นั้น
นั่นล่ะอยู่เทิงจอมเลยล่ะข้อยไปเมื่อวานนี้
โอ
โอ้วัดอยู่เทิงภูเขาเลยบ่
้
บ่ได้เห็ดแต่หมู่ไปพ้อเห็ดละโงกเนาะหมู่หนึ่ง
ได้อยู่บ่
ได้นั่นตั่ว
โอ้เจ้าขอเจ้าได้เลยตีเห็ดก็ได้
ได้เต็มกะ ได้เห็ดเด็ดได้เห็ดละโงกบักหลายหนึ่งเมื่อวาน
โอ้เจ้า โอ้ที่แรกเจ้าบ่ได้เห็ดเจ้าเราไปไหว้พระ
หมอลงมาเดะ ไปไหว้พระลงมาได้พ้อเห็ด <laughs>
อื
เอ้
มครับ
ยสาธุ
ก็ยังว่าได้เห็ดเต็มกะตาเมื่อวานนี่
บ่
ไปสองรอบพู้นเดะ
โอ้เจ้าพ่อจะน่าเว้าเนาะไอ้เขียวได้เห็ดเต็มกระตาเพิ่นว่า
รอบแรกได้เต็มตารอบที่สองก็ได้เต็มตา
ไปหม้องเดียวกันนั่น
ไปหม้องเก่ามันออกหลายคักหลาย
เจ้าไปกับไผ
ครับ
ไปนำหมู่เขาเจ้าเขาเจ้าพาไปน้าเพิ่นพาไป
3-4คนบ่ อ๋อ
แล้วจั่งว่าอั่น
อืมๆ
นี่ล่ะ จั่งว่าก็ได้มาฝันนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปเก็บเห็ดกลับมาเนี่ยมาฝัน
อืม
แต่ว่าเราก็ฝันเนาะก็ได้เว้าให้ฟังแต่ว่ามันก็ค่ามันบ่แน่นอนเด้เนาะเลขจะว่าบ่
ครับ ความฝันคือความฝัน
หรือว่าจะว่าเลข 52งามบ่ซั้น
งาม แต่ว่าสามตัวก็งาม
โอ้เพิ่นนั่น
แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าข้อยที่แรกข้อยคิดอยู่เดะว่าสิไปบอกน้าให้น้าซื้อเลขตัวนี้อั่นถือเพิ่นมักทำบุญเนาะให้เพิ่นพาไปอันนี้บ่คือว่าที่แรกๆเพิ่นพาไปใส่บาตรแต่ตี
บ่แม่นว่าเว้าได้นี่งามอยู่เด้
5พู้น
บ่
เขาเจ้านึ่งข้าวไปนำ
อืม
ที่ไปเก็บเห็ดนะ
ไปนั่งท่ารอให้มันแจ้งจั่งได้เก็บเห็ดไปแต่ดึกเท่าใด
หมายความว่าก่อนที่สิไปเก็บเห็ดนี่ตื่นแต่ดึกตี
อืม
5เตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้ที่สิไปใส่บาตรก่อนไปเก็บเห็ดอีก
ไปใส่แล้วบัดนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่กลับมาน่ะมานอนนี่แล้วมาฝันได้เลขซุมื้อนี่บ่มั่นใจก็บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันอิหยังนั่นล่ะฝันแต่มื้อวันแรกเขาปล่อยงูแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจอยู่เด้อฝันคักอยู่เดะล่ะเมื่อคืนนี่ เพราะว่าหยังว่าตินี่แหมเพิ่นมาขีดจั่งซี้แหมขีดผ่าแล้วมาเขียนเลขจั่งซี้ให้พร้อม
ขีดเส้นใต้เอาไว้
อืม
ว่าอันนี้คือสิเป็นบนอันนี้คือสิเป็นล่าง
ข้อยคิดว่าต้องเป็นบนเป็นล่างแท้ล่ะ
ครับ เพิ่นเฮ็ดให้คักเนาะอันนี้เนาะ
อืม
สามตัวก็สิบนตัวสองตัวก็จะล่างอันนี้ผมว่า
อืม
693กับ52ค่ะท่านผู้ชม
เออแต่ว่าอั่นน้ารันเพิ่นก็ถามอยู่โอ้ข้อยไปเก็บเห็ดข้อยฝันได้เลขนะว่าซั้นเพิ่นถามว่าหั้น
อันเพิ่นผู้ขายตำบักหุ่ง
ก็เลยบอกเพิ่ นเพิ่นก็ซื้อเลขดีเพิ่นมักซื้อเลขตั่ว
บ่
อืมเพิ่นมัก
ลาวได้ถึกดูบ่
เลาก็ถูกดู๋
แล้วได้เลขมาใส่
เลขเพิ่นเลขธูปเลขหยังเพิ่นก็ต้องสรรหามาเนาะคน
ลาวก็เป็นตามักโชคลาภอยู่ได้เบิ่งลาว
มักตอนยามเขาเจ้าถูกเขาเจ้าถูกหลายอยู่เดะ
บ่
เขาเจ้ามักซื้อ
โอ
มัก้ คันว่ามักมันมักแท้ๆเดะเนาะซื้อเลข
เอาเนาะ
บ่ว่าแต่ผู้ใดเดะเนาะบ่มีก็จกหามาจนว่ามี
คัน ฟัง คันซื้อเลขนี่นำเขาเด้อเขียว
<laughs> เออจักว่าเซ็นจักว่าอิหยังมีฮอดมื้อมาหามาให้เขาจนได้ <laughs> ฮะ
เอาตัวนั่น ฟังเอาตัวนั่นโอ้ยลืมตัวนี้เพราะว่าโอ้ยลืมกลับเพราะว่าแม่นบ่
อืม แม่นแต่ว่าอั่นแม่ใหญ่อั่น
มันเป็นจังซั่นมันเขาเด้อันแล้วแต่ผู้มักดอกว่าอันนี้
อืมแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าข้อยก็มั่นใจอยู่ดอกความฝันคือฝันคักแท้คือจั่งใดบุ
เป็นตะลุ่นอยู่เนาะมันฝันบ่ได้แปลนี่แหล้ว
เป็นตาลุ้น อืมบ่ได้แปลเดะ
เพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขเลย
อืมซุมื้อข้อยก็อั่นบ่ฝันแหมมาสิฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ข้อยก็คิดว่าจั่งซี้เด้อันเจ้าเล่าให้ฟังอันที่ความฝันนี่ข้อยมีความรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเลขเจ้าแล้วก็สองเจ้าเก็บเห็ดบ่ทันได้เจ้าไปไหว้พระเจ้าเราเก็บเห็ดได้แหม
จั่งละ เออ เพิ่นได้เฮ็ดละโงกเนาะ
มันบ่แม่นความฝันแต่มันเป็นความจริงเนาะอันนี้
อั่น อืมที่แรกข้อยไปไหว้โอ๊ยบ่ไปนำหมู่ดอกไปเก็บก็ไปผู้เดียวพร้อมเพราะว่าหมู่เขาเจ้าสิลงใต้เหลือบมันเป็นเหลือบแม่นบ่
บ่
ครับ
ข้อยบ่ไปข้อยเลยอั่นมันมีพระเสวลีกับหลวงปู่ทวดเขาเจ้าเฮ็ดไว้ปั้นบักใหญ่หนึ่ง
เป็นตะลงบ่
เป็นตาหลงอยู่คันเราลงไปในตีนภูข้อยเลยว่าขออั่นเห็ดแหน่เด้อแม่แกงลงมาได้เห็ดละโงกหมู่บักใหญ่หนึ่ง
นี่ บ่โอ้ข้อยอยากไปเก็บเด้เนาะหักสิย่างฮอดบ่บ่ล่ะ
อืม ตั้งโพโว้เพเวอยู่น้ำจะมาไหลสาดไปมีแต่เห็ดแหมเห็ดละโงก
บ่
เขาเจ้าก็เลยว่า
มันเป็นน้ำสาดมาแล้วเห็นเหลืองๆเลยบ่
อืมเฮ้ยเดี๋ยวไปลักเอาเห็ดละโงกมาแต่ไส
ป๊าด
ว่าข้อยไปกราบพระข้อยได้เห็ดละโงกข้อยว่า
ข้อยเห็นแต่ยายเนาว่าเจ้าได้เฮ็ดหลายๆเต็มกระตาว่าซั่น
ได้เฮ็ดหลายได้ไปสองเที่ยวเนาะบ้าน
เจ้าไปขายอยู่บ่
บ่ได้ขายเดะ
ปันพี่น้องเขากินนี่บ่
อืมก็ให้ย่าแหน่ให้อันนี้แหน่ให้ยายเลาให้อั่นย่า
จ้ะ
บ่ได้ขายดอก
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะเขียวเอาความฝันเราสู่ฟังเนาะเอ่ยเนาะ
อืม เล่าให้ฟังนั่นล่ะแต่ว่าเลขมันก็ซะมางามคักพู้นน่ะเนาะแต่ว่าข้อยคิดว่าข้อยฝันนี่ล่ะแต่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้แบบนี้เลยในความฝัน
เขียวยกอีกจังหน่อย แม่นๆ ค่ะ ค่ะ
ฝันแบบบ่ต้องแปลเพิ่นเขียนตัวเลขให้เลย
เออถ้าเกิดข้อยอั่นสิว่ามันมีโชคหรือว่ามันออกอีหลีข้อยคือยังคิดว่าข้อยสิไป
ค่ะ
ทำบุญนำเพิ่นอยู่เดะเพราะว่ามันเป็นวัดกาญดานแม่น
อืมไปวัดนั่นบ่วัดที่ไปเก็บเห็ดนั่นบ่
วัดที่ไปเก็บเห็ด
เพราะว่าเฮาไปเว้าอยู่หันเนาะ
ครับ
เออ
เฮาไปเว้าสถานะที่นั่นเนาะสถานที่นั่นเนาะ
เขาเอาก้อนหินไกลใส่กัน
น้าเพิ่นอยู่บ้านไหนกันซั่นเอกเขียว
ฮะ
น้าสิไปนำกันอยู่บ้านไหน
นี่เรือนติดๆกันนี่เรือนติดกัน
บ้านเฮานี่บ่ อ๋ออันนี้
เขาเจ้ามาเอิ้นอืม
อืม
อันที่มองโฮมมองนี่บ่
อืมก็ยังเว้าให้เพิ่นฟังอั่นน้าข้อยขึ้นไปสุดยอดเพิ่นไปเพิ่นบ่เห็นพระจักคนมีข้อยไปเห็นผู้เดียว
อ๋อ เอาติ
เขาเจ้าขึ้นไปบ่ฮอดเขาเจ้าเมานำเห็ดแต่ว่าข้อยหลงทางไปพ้อ
เอาแต่มันบ่ไกลเด้หม้องเจ้าไปนี่เนาะ
<laughs> บ่ไกล
โอ้ยถ้ามีโอกาสสิไปนำเด้อเอิ้นข่อยหน่อยเด้อ
สูงสูง
<laughs> เขียวจะเอิ้นข่อยไปเบิ่งนำหน่อยเด้อ
วัด เออแต่ว่าบัดทีนี้อั่น
<laughs> ข่อยสิย่างไหวบ่วะ
อันน้าอันน้านี่เพิ่นก็ว่าเอ้า ไปเพิ่นไปสองเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปฮอดบ่ทันได้เห็นพระจักคนพากันว่าเอ้าแสดงว่ามึงไปฮอดเพิ่นว่าจั่งซี้ไปนั่นตั่วข้อยหลงทางเนาะ ไปแล้วเลยไปพ้อพระก็ได้อันนี้หม้องเขาเจ้าว่านี่ล่ะ
อืม
โอ้ถึงว่าก็เป็น6336ก็ได้เดะเนาะ
9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ
ไอ้เขียวคิดว่าจังไหนเอา
เจ้าว่าอั่น 3663ก็สิได้คือกันแม่นเราซื้อเป็นแม่นบ่เจ้าว่า
6393บ่เอ่ย
ครับ
แต่ซื้อให้มันเป็นเราจั่งสิได้ค่ามันออกก็เสียใจเดะ
6393
6393
บ่แม่นว่าให้มา693สิเอาแต่693บัดนี้ต้องเอา93 63
แต่ว่าตอนที่ในความฝันนี่ตัวนี้ว่าชัดคัก
ครับ
93ที่แรกบ่ทันได้เห็นเลข6ดอก
โอ้เพิ่นเขียนเลขเก้ากับเลขสามก่อน
เออเลขที่เลข 9เลข3ก่อนแต่ว่าอั่นเป็นกระดาษจั่งซี้น่ะเขียนนี่
ค่ะ อืม
ปากกาก็เป็นคือขี้ถ่านนี่ล่ะเป็นคือสีดำๆออกมาลางๆนี่ล่ะเป็นจั่งซั้นล่ะแต่ว่าเมื่อคืนเอ้า
อืม
ผู้ชายมาให้เลขนี่มาดุบ่เคยมาบ่คือสาวก็เคยฝันเห็นเธอนี่
อั่นตามข้อยนอนอยู่นาแม่ใหญ่เนาเนาะข้อยจะบ่ค่อยฝันเดะ
บ่
แล้วข้อยมาอยู่เรือนข้อยข้อยจะฝัน
อยู่ห้างนี้บ่
ข้อยมาอยู่เรือนข้อยข้อยโอ๊ยเว้าถึงว่าหั้นว่า
อ๋อ แสดงว่ารับดี
มันเป็นนำเที่ยวที่หรือภูมิอันนี้ของไผของมันก็ว่าแต่ว่าไปอยู่นำเพิ่นก็เพิ่นเป็นของอีแม่เนาะที่เพิ่นนั่นบ่ล่ะเราก็ไปอาศัยเพิ่นอยู่ซื่อ
ภูมิเจ้าที่เนาะ อื มค่ะ
ไปนอนอยู่เพราะว่าได้มาดำนาซื่อๆนะไปนอนซื่อๆบัดนี้ก็ได้มา
อืม อืม
เลขเพิ่นเขียนจั่งซี้ก็ต้องเป็นบนเป็นล่างล่ะข้อยว่าคันเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้คักปานนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งซี้ เขียนให้คักอยู่เดะข้อยว่า
นะคะท่านผู้ชมนะคะ
สามตัวบนสองตัวล่างลักษณะแบบนี้
เพราะว่า คิดว่าฝันดีอยู่ดอกเมื่อคืน
เคยฝันแบบนี้บ่เขียว
โอ๊ยข้อยฝันปานว่าข้อยไปหมุนเอาห่าลางเทื่อข้อยหั้นถูกเทื่อละ20 บาท
<laughs> ฝันไปบุญเนาะ
แตะกอนน่ะบ่
เออ ฝันคือจั่งเจ้าของนี่ไป
ปานหมุนเอา
ฝันว่าไปหมุนเอานี่แหมกันคือจั่งจั่งตอนฝันได้83จั่งซี้ก็ไปซื้อมันก็ออก
ค่ะ
อืม
83เลยเดะ
ฝันเป็นตัวเลขเลย
ค่ะ
ก็ซื้อก็ถูกแต่กับยายเหลี่ยมนั่นล่ะ
นี่นะ
อืม
บ่ไอ้เขียวฝันเป็นตัวเลข
ฝันเป็นตัวเลขฝันว่าเขียนให้แบบนี้เลยนี่
โอ
แบบจั่งซี้ล่ะ
้
ที่ว่า03คือกันเดะ อันมื้อนี้แต่ว่าอีกจัก2-3มื้อก็ฝันอยู่แต่ว่าข้อยจำเลขบ่ได้ตั่ว คือจำเลขบ่ได้บัดทีนี้ใจข้อยไปเป็นจั่งซี้เดะว่าหั้น เจ๊ตังอั่นจั่งใดสิอั่นแต่ว่าคือฝันดีแท้น้อพอดีข้อยเห็นรถซุเจ้าขี่มา
เมื่อกี้นี่นะ เมื่อกี้นี่นะ
เออ แต่ว่าข้อยคิดมานำทางโอ้เจ๊ตังเพิ่นว่าสิเข้ามาเพิ่นสิอันนี้บ่น้อคันบ่อันนี้ก็สิซื้อคักๆเด้อเลขตัวนี้ว่าซั้นว่า
เอา
แล้วบังเอิญคักติ
จั่งใดจั่งมาพ้อคิดมานำทางแหม
ที่แรกมาหาคิดว่าสิมาหาเจ้าแต่เมื่อวานหรือบ่มามันค่ำ
แม่นว่าเจ้ามาหมู่บ้านก็บ่ได้เลขเพราะว่าข้อยบ่ได้ฝัน
บ่
บ่เพิ่งสิฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อค่ะ
เออเพราะว่าเมื่อวานนี่มาเนี่ยมันบ่ฝันเนาะมันบ่ได้ไปฝันเพิ่งสิฝันเมื่อคืนนี่จั่งว่าไปเก็บเห็ดมาล่ะฝันนี่ล่ะ
อือ ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอของเจตังคนผู้ไทยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกับคลิปของเอ่ยเขียวนะคะ เพิ่นกับฝันคักฝันแน่นะคะ ตัวเลขที่เพิ่นได้มานะคะ3ตัวบน692 2ตัวล่างคือ52นะคะท่านผู้ชม ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ แล้วก็วงกลมไว้เพิ่นว่าล็อกไว้นะคะ เอ่ยเขียวว่า เลขตัวนี้มันน่าจะเข้านะคะท่านผู้ชม กะจังใดกะ ฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ ลองติดตามเบิ่งนะคะ ว่าตัวเลขของเอ่ยเขียวนะคะ ความฝันของเอ่ยเขียวที่เพิ่นมาเขียนให้จะเป็นตัวเลขโชคลาภบ่นะคะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เขามาติดตามนะคะก็ขอกำลังใจจากแฟนคลับแฟนช่องนำนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะ สำหรับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตาม แอดเจ๊ตังคนภูไทยได้นะคะเผื่อลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้มีตัวเลขโชคลาภมาฝากนะคะ แล้วก็ จะได้เห็นทุกคลิปนะคะที่แอดมินเจ๊ตังลงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ